ยีราฟนั้นคอยาว แต่ถ้าคิดถึงเราก็คอมา วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันว่ารถชน ทำนายฝันพร้อมเลขมงคล ท่านที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ มีเหตุการณ์เรื่องหนึ่งครับ คุณป้าชาวอำเภอบางใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ได้ฝันว่าขับรถดำเนี่ยไปชนบ้านของคนที่รู้จัก แล้วก็สะดุ้งตื่น จึงไปดูบ้านเลขที่นะครับ เพื่อมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ว่าเป็นการซื้อเลขมงคลด้านหน้าครับ ซึ่งเป็นเลขเจ็ดแปดหนึ่ง เป็นเลขที่บ้านที่ฝันว่าชน แต่ว่าไม่ดูเลยว่าเป็นท้ายเลขมงคลอะไร ผลปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเลข เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม เห็นไหมครับ คนจะถูกเนี่ยคนจะมีโชคลาภอะไรก็ห้ามไม่อยู่ ดังนั้นฝันว่ารถชนก็เป็นฝันที่ดีที่จะมีโชคลาภกันได้นะครับ เรามาทำนายฝันกันดีกว่า ฝันว่าถูกรถชนเนี่ย ถ้าฝันว่าคุณนั้นถูกรถชนนะครับ ทำนายฝันได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภรวมถึงจากการเสี่ยงโชคด้วย ถ้าปัจจุบันเนี่ยคุณพบเจอแต่เรื่องแย่ๆ เรื่องร้ายๆ ต่อไปนี้เนี่ยคุณจะเริ่มพบเจอแต่สิ่งดีๆ เพิ่มขึ้น ถ้าคุณนั้นมีคนรักเก่าแล้วก็ก็มีโอกาสที่จะรื้อฟื้นกลับมารักกันอีกนะครับ ดวงด้านการงานเนี่ยมีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าคุณนั้นฝันว่าขับรถไปชนรถของคนอื่นแล้วก็ หากคุณทำธุรกิจค้าขายก็มีโอกาสที่จะได้กำไรงาม หากต้องมีการเจรจาการค้าก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณฝันว่าคนอื่นขับรถมาชนรถของคุณ คำทำนายจะให้คุณนั้นมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น รอบคอบจากการทำงาน คุณอาจจะถูกตำหนิทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แล้วก็ผู้อื่นเนี่ยอาจจะทำให้คุณนั้นเดือดร้อนได้ ซึ่งอาจจะเป็นเดือดร้อนจากพนักงาน เดือดร้อนจากลูกน้อง สร้างเรื่องให้คุณนะครับ ไม่ว่าคำทำนายฝันนั้นจะเป็นอย่างไร คุณก็มีสิทธิ์ที่จะรับความโชคดีได้ หากคุณนั้นมีสติและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ขอให้รับเฉพาะคำทำนายที่ดีเท่านั้นเป็นของผู้ฝันนะครับ และขอให้ผู้ฝันแก้เคล็ดด้วยการทำบุญใส่บาตรนะครับ อุทิศส่วนกุศลด้วย เลขมงคลของคุณก็คือ ท่านที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน กับผมลัคกี้แมน ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่โชคดีของคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ